ผมผมมองอย่างนี้ครับว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับเป็นนายตำรวจนะครับแน่นอนว่าความมีความรู้ความสามารถสูงเป็นคนที่นะครับทำงานได้ดีแต่ถ้าดูภูมิหลังของบิ๊กโจ๊กนะที่ได้ชื่อว่าโจ๊กหวานเจี๊ยบมันเป็นเส้นทางที่ถูกที่ถูกเติบโตมาจากระบบอุปถัมภ์ก็คือพูดง่ายๆว่านะครับการเติบโตของเขาปฏิเสธ back backup ไม่ได้นะครับแล้ว backup ของเขาเนี่ยที่เราสังคมรับรู้กันก็คือเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพลเอกประวิตร นะใครจะเข้าจะออกบ้านป่ารอยต่อนะครับคนหนึ่งนั้นแล้วก็ต้องมีพลพลตำรวจเอกนะครับบิ๊กโจ๊กอยู่เสมออยู่ด้วย แต่การที่นะครับสัมพันธภาพที่ออกมาจากหนังสือที่ปรากฏเนี่ยผมคิดว่านะครับถ้ามันหลุดนะฮะหรือมันเป็นหนังสือจริงเนี่ยผมคิดว่าบิ๊กโจ๊กตัดสินใจอะไรบางอย่าง นะครับการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับที่ทำให้สัมพันธภาพนี้มันขาดสะบั้นลงเนี่ย ผมคิดว่าส่วนหนึ่งบิ๊กโจ๊กคงได้มีผู้อุปถัมภ์รายใหม่ นะครับซึ่งผู้อุปถัมภ์รายใหม่เนี่ยอาจจะไม่ถูกกับไม่ไม่คือต้องการที่จะกำจัดบิ๊กป้อม
อืม ค่ะ
เพราะอย่างน้อยก็คือการที่เพื่อไม่ให้บิ๊กป้อมมีความฝันที่อยากจะเป็นนายก
อื
จากกรณีนี้ด้วยการสกัดบิ๊กพลเอกบิ๊กป้อม
ม
นี่คือธรรมนี่คือการหักหลังกันในทางการเมืองอ่ะเพราะผมคิดว่าถ้าเราดูนะ
อ๋อค่ะ
นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าดูภูมิหลังของบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กเป็นคนที่มีนายเยอะนายเขาเยอะมากแม้กระทั่งคุณหญิงพจมานคุณทักษิณนะครับก็ยังเป็นพ่อของนะครับบิ๊กโจ๊กก็ยังเป็นข้าเก่าต่อเลี้ยงนะก็คือบิ๊กโจ๊กก็ยังไปมาหาสู่ซึ่งเรารู้ว่าสองสองฝั่งเนี้ยเขาอาจจะยังไงดูเหมือนว่าจะเป็นเป็นดีลกันเป็น
อืม
มีสัมพันธภาพที่เกื้อกูลกันแต่ด้านหนึ่งพร้อมจะหักหลังกันเสมอและผมก็เชื่อว่านะครับการที่บิ๊กโจ๊กทำแบบนี้ได้นะครับไม่ใช่เรื่องของบิ๊กโจ๊กที่รู้สึกว่าต้องนะครับสู้เต็มอัตราศึกในเวลานี้แต่ผมคิดว่าเขามั่นผมมั่นใจเขามี back ที่ดี
อื
ที่รู้สึกว่าเขาณเวลาเนี้ยนะครับเขาต้องเลือก
ม
back คนใหม่เลือกนายใหม่พอเลือกนายใหม่ก็ต้องจำกัดต้องยังไงกำจัดนายเก่าที่อาจจะทำให้นายใหม่นะครับรู้สึกว่ายังไงเป็นขวางทางนายนายใหม่อ่ะขั้วอำนาจเก่ามันจบไปแล้วขั้วอำนาจเก่ามันจบไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องยังไงหาหาที่สิงสถิตของอำนาจใหม่ก็คือนายใหม่แต่นายใหม่ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ถูกกับนายเก่าแต่เมื่อเขาประเมินแล้วว่านายเก่าก็หมดสภาพแล้วพลเอกประวิตรหมดสภาพแล้ว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องจัดการด้วยวิธีการนี้เลยคือเขาเขาไม่ได้กลัวไงผมคิดว่าคือถ้าเขากลัวมันคงจะไม่มีหนังสือลักษณะนี้ออกมาแต่เขาดูดูแล้วว่าบิ๊กป้อมเวลาเนี้ยหมดสภาพแล้ว
อ้อ ค่ะ
แล้วก็การทำแบบนี้มันทำให้โอกาสความฝันของบิ๊กป้อมที่จะไปเป็นนายกอ่ะมันก็จะถูกสังคมตั้งคำถามมากขึ้นแล้วก็มันทำลายนะครับสิ่งที่นอกเหนือกว่านะครับกรณีหนังสือร้องเรียนคือทำลายความชอบธรรมของสวเพราะกรรมการปปชในท้ายที่สุดแล้วนะครับ มันยกมือโหวตมาจากสวซึ่งมันทำให้เราเห็นโครงสร้างอำนาจในประเทศนี้ผ่านสวเลยว่าถ้าพลเอกประวิตรสามารถสั่ง นะครับให้ใครเป็นปปชได้เท่ากับว่าพลเอกประวิตรก็สามารถสั่งสวได้นี่คือการวางระเบิดลูกใหญ่กับโครงสร้างอำนาจเก่าโดยพลเอกโดยโดยพลตำรวจเอกนะครับอ่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยครับ
อืม